สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 13 กรกฎาคม 2565 คลิปนี้มาดึกเกือบ 6 ทุ่มครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุมี 2 ชนิด ผู้สูงอายุจะได้รับวันไหนชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ ครับ เงินพิเศษมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ ชนิดที่ 1 เป็นเงินผู้สูงอายุ 50 บาท 100 บาท อันนี้จ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุจะได้เงิน ประเภทนี้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินพิเศษ ให้ผู้สูงอายุประเภทที่ 2 ก็คือ เงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุตามมติคณะรัฐมนตรี นะครับ เมื่อ 5 กรกฎาคมอนุมัติงบประมาณงบกลางของปีงบประมาณ 2565 จ่ายผู้สูงอายุเป็นเวลา 6 เดือนเมษา 65 ถึงกันยายน 65 นะครับ เงินชนิดนี้จ่ายเข้าบัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพปกติที่รับทุกเดือนนั่นแหละครับ ส่วนผู้สูงอายุรายใดรับเบี้ยยังชีพปกติที่รับทุกเดือนเป็นเงินสด เงินพิเศษ 6 เดือนนี้ก็จะจ่ายเป็นเงินสด รับที่อบต.เทศบาลตามที่เคยรับนะครับ เงินพิเศษชนิดนี้จ่าย 6 เดือนก็คือ 60 ถึง 69 ปีจะจ่ายเดือนละ 100 70 ถึง 79 ปีเดือนละ 150 80 ถึง 89 ปีเดือนละ 200 90 ปีขึ้นไปเดือนละ 250 ครับ มาดูวันจ่ายครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ เงินผู้สูงอายุ100 บาท 50 บาทจ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 15 กรกฎาคมไปกดเงินสดได้นะครับ ส่วนเงินพิเศษ 6 เดือนตามมติคณะรัฐมนตรีจ่ายวันที่ 19 กรกฎาคม 65 ครับ แต่ว่าจะจ่าย 4 เดือนนะครับ จ่ายย้อนหลังตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาก็เป็นเงินของเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา จ่าย 4 เดือนครับ ผู้สูงอายุ 60-69 ปีเดือนละ100ก็จะได้รับ 400 ครับ 70-79 ปีเดือนละ 150 4 เดือนก็จะได้รับ 600 80-89 ปีเดือนละ 200 4 เดือนก็จะได้รับ 800 90 ปีขึ้นไปเดือนละ 250 4 เดือนก็จะได้รับ 1,000 นี่เดือนกรกฎาคมรับตามนี้นะครับ เงินพิเศษ 2 ชนิดครับ ส่วนเดือนสิงหาคมครับ วันที่ 15 สิงหาคมก็เงินผู้สูงอายุ100 บาท 50 บาท ผู้สูงอายุไปกด เงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ 15 สิงหาคมนะครับ แล้วก็ 19 สิงหาคมเป็นเงิน พิเศษที่รัฐบาลช่วย 6 เดือน ก็ 19 สิงหาคมเขาก็จะจ่าย 1 เดือนเป็นเงินของเดือนสิงหา 60 ถึง 69 รับ 170 ถึง 79 รับ 150 80 ถึง 89 รับ 290 ปีขึ้นไปรับ 250 นะครับ เดือนกันยายนครับ 15 กันยายนรับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 บาท 100 บาทกดเงินสดผู้สูงอายุครับ แล้วก็ 19 กันยายนเงินช่วยเหลือพิเศษตามมติครม.ครับจ่ายอีก 1 เดือนเป็นของเดือนกันยายน 60 ถึง 69 ปีรับ 100 70ถึง79 ปีรับ 150 80ถึง89 ปีรับ 200 90 ปีขึ้นไปรับ 250 ครับ ทั้งหมดก็คือวันจ่ายเงินพิเศษผู้สูงอายุ ซึ่งเงินพิเศษผู้สูงอายุมี 2 อย่าง ก็จ่ายตามวันเดือนปีที่โชว์อยู่ในหน้าจอ ที่ท่านผู้ชมชมอยู่นี้ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะครับ ส่วนเดือนตุลาคม 2565 ในวันที่ทำคลิปนี้คือวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ยังไม่มีกำหนดจ่ายเงินพิเศษนะครับ รอฟังข่าวในเดือนตุลาคมต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ